พนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายวิชาการ คณะครุศาสตร์ นางสาวปิยนุช วงกลาง อาจารย์โปรแกรมวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษา นางสาวรัศมีดีกลาง ครูผู้สอน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ระดับปฐมวัย นางสาวสรัญญาหลวงจำนง ครูผู้สอน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ระดับประถมศึกษา นายเสรีภาพสุขกำปัง ครูผู้สอนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ระดับประถมศึกษา นางสาวสุภาวดี ทั่งทองมะดัน ครูผู้สอน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ระดับประถมศึกษา นางสาววรารัตน์จันทมาศ ครูผู้ช่วย โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ระดับประถมศึกษา นางสาวจันทิมาบุญผัน ครูผู้ช่วย โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ระดับประถมศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อาจารย์สันทวัฒน์ธัญวงศ์ อาจารย์โปรแกรมวิชาภาษาไทย ดร.วุฒยา สืบเทพ อาจารย์โปรแกรมวิชาภาษาไทย อาจารย์จิราพร ปาสาจะ อาจารย์โปรแกรมวิชาภาษาจีน อาจารย์ธีรวัฒน์ การโสภา อาจารย์โปรแกรมวิชาภาษาจีน อาจารย์ไกรศักดิ์ รักพินิจ อาจารย์โปรแกรมวิชารัฐประศาสนศาสตร์ อาจารย์สิริขวัญ พริ้งไทยสงฆ์ อาจารย์โปรแกรมวิชานิติศาสตร์ อาจารย์ประเสริฐ ราชมณี อาจารย์โปรแกรมวิชาดนตรี อาจารย์ชินวัฒน์ นินเนตร อาจารย์กลุ่มวิชาปรัชญาศาสนาและเทววิทยา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดร.ภานุเดชากมลมานิต อาจารย์โปรแกรมวิชาเกษตรศาสตร์ ดร.จตุพล จันทิพย์ อาจารย์โปรแกรมวิชาเคมี อาจารย์สุภศร แผ่นอก อาจารย์โปรแกรมวิชาเคมี อาจารย์สาวิตรี พิพิธกุล อาจารย์โปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา ดร.วีระอร อุดมพันธ์ อาจารย์โปรแกรมวิชาวิทยาการสารสนเทศ คณะวิทยาการจัดการ ดร.เหมือนฝัน ไม่สูญผล อาจารย์โปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์ อาจารย์ชิษณุพงษ์ ธนพิบูลพงศ์ อาจารย์โปรแกรมวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและธุรกิจบริการ อาจารย์ภัทรลภา บุตรดาเลิศ อาจารย์โปรแกรมวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและธุรกิจบริการ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม อาจารย์พงษ์นรินทร์ ศรีพลอย อาจารย์โปรแกรมวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม อาจารย์บัณฑิตทัศน์ ทัศยยันชัย อาจารย์โปรแกรมวิชาสถาปัตยกรรม อาจารย์สุภัตราทองกลม อาจารย์โปรแกรมวิชาสถาปัตยกรรม อาจารย์นิธิมา หานประโคน อาจารย์โปรแกรมวิชาสถาปัตยกรรม อาจารย์รัฐพล ปัญจอาภรณ์ อาจารย์โปรแกรมวิชาสถาปัตยกรรม อาจารย์ทศพร จันเผือก อาจารย์โปรแกรมวิชาอุตสาหกรรมศึกษา คณะสาธารณสุขศาสตร์ อาจารย์นรา ระวาชัย อาจารย์โปรแกรมวิชาสาธารณสุขชุมชน ดร.พัชรี ศรีกุตา อาจารย์โปรแกรมวิชาสาธารณสุขชุมชน อาจารย์พนิดาเทพชาลี อาจารย์โปรแกรมวิชาชีวอนามัยและความปลอดภัย พนักงานในสถาบันอุดมศึกษาสายสนับสนุน คณะครุศาสตร์ นางสาวชนทิชาเฉียงกลาง ครูการศึกษาพิเศษ งานบริการการศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษ นายอธิวรรณ รัตนประยูร ครูพี่เลี้ยง งานบริการการศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษ นางธนพร เต้นปักศรี ครูพี่เลี้ยง งานบริการการศึกษา โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นางสาวบุญธริกา อยู่พงทอง นักวิชาการศึกษา งานบริการการศึกษา สำนักงานคณบดี นายวีระพุทธิรัน วีนาซีมูทู นักวิชาการศึกษา งานบริการการศึกษา สำนักงานคณบดี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ นางสาวธนภัทร แสดกำปัง นักวิชาการศึกษา งานบริการการศึกษา สำนักงานคณบดี นายคเนศพงศ์ อิทธิชินบัญชร นักวิชาการโสตทัศนศึกษา งานบริการการศึกษา สำนักงานคณบดี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นายจตุรงค์ เชือนไทยสงฆ์ นักวิชาการโสตทัศนศึกษา งานบริการการศึกษา ศูนย์วิทยาศาสตร์ นางสาวอชิรยา ลีวัชรกุล นักวิชาการโสตทัศนศึกษา งานบริการการศึกษา สำนักงานคณบดี นางสาวสุภาพร ธรรมโหน นักวิทยาศาสตร์ งานบริการการศึกษา สำนักงานคณบดี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม นายฉัตรชัย ดุษฎีพงศ์ นักวิชาการศึกษา งานบริการการศึกษา สำนักงานคณบดี คณะสาธารณสุขศาสตร์ นางสาวธิดารัตน์ ณ จัตุรัส นักวิชาการศึกษา งานบริการการศึกษาสำนักงานคณบดี นางสาวกัสมาคงประเสริฐ นักวิชาการศึกษา งานบริการการศึกษาสำนักงานคณบดี สำนักงานอธิการบดี นายสุนทร ชิมปรุ นักประชาสัมพันธ์ งานประชาสัมพันธ์ นางสาวพุทธิดา ลิมมณีกิจ นิติกร งานวินัยและนิติการ กองบริหารงานบุคคล นางสาวเสาวลักษณ์ ทองกลาง งานพัฒนาบุคลากร กองบริหารงานบุคคล นางสาวสิริพร ฉิมพลี นักวิชาการศึกษา งานกองทุนและแนะแนว กองพัฒนานักศึกษา นายอภินันท์ กงประโคน นักวิชาการศึกษา งานกีฬาและนันทนาการ กองพัฒนานักศึกษา นางสาวภาวินี สอนพวง นักวิชาการเงินและบัญชี งานการเงิน กองคลัง นางสาวกัญญาวี จิรทัตนสิน นักวิชาการเงินและบัญชี งานการเงิน กองคลัง นางสาววิสุทธิตา สอนไวย นักวิชาการเงินและบัญชี งานการเงิน กองคลัง นางสาวชนานาถ ธนกุลภาคิน นักวิเทศสัมพันธ์ งานความร่วมมือต่างประเทศ กองวิเทศสัมพันธ์ นางสาวศศิธร แก้วเผือก นักวิชาการศึกษา งานส่งเสริมและพัฒนาการปฏิบัติราชการ กองประกันคุณภาพการศึกษา นายเกรียงศักดิ์ หงสิงห์ วิศวกรโยธา งานโยธาและสถาปัตย์ โครงการจัดตั้งกองอาคารสถานที่และบริการ ว่าที่ร้อยตรีวรนาถ อาสาลี ช่างไฟฟ้า งานอาคารสถานที่และสาธารณูปการ โครงการจัดตั้งกองอาคารสถานที่และบริการ นายชูวงศ์ ไตรสูงเนิน ช่างไฟฟ้า งานอาคารสถานที่และสาธารณูปการ โครงการจัดตั้งกองอาคารสถานที่และบริการ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ นายขวัญชัย จริยานวัฒน์ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ งานพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่มงานเทคโนโลยีสารสนเทศ สถาบันวิจัยและพัฒนา นายวิสมาศ ภักดีกุล นักวิชาการศึกษา งานบริการการวิจัยและวิเทศสัมพันธ์ กลุ่มงานเผยแพร่และบริการการวิจัย สำนักคอมพิวเตอร์ นายพลธร สุขกิจ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ งานสารสนเทศเพื่อการบริหาร กลุ่มงานพัฒนาระบบสารสนเทศและเครือข่าย พนักงานราชการ คณะครุศาสตร์ นางสาวอภิญญา ชาวชายโขง นักวิชาการศึกษา งานบริการการศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษ นายทัศนชัย พิญโยทรัพย์ นักวิชาการโสตทัศนศึกษา งานบริการการศึกษา สำนักงานคณบดี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวมนทิราลัย เกลขุนทศ นักวิทยาศาสตร์ งานบริการการศึกษา สำนักงานคณบดี นายประพันธ์ ดึนกระโทก นักวิทยาศาสตร์ งานบริการการศึกษา สำนักงานคณบดี สำนักงานอธิการบดี นายรัฐพล บุญส่ง นักวิชาการศึกษา งานกองทุนและแนะแนว กองพัฒนานักศึกษา นางสาวกัลยาณี อินทรพานิช นักวิเทศสัมพันธ์ งานความร่วมมือต่างประเทศ กองวิเทศสัมพันธ์